สวัสดีค่ะ ถามหาเงินทอง ถามหาโชคลาภ ถามหาเรื่องการงาน มันจะดีได้ยังไงนะคะ เพราะอะไรนะคะ เห็นไหมคะ เส้นชีวิตเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ จุดนะคะ แต่ละจุดและเส้นชำรุด เส้นที่จะดีต้องเส้นหลักๆ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจต้องแข็งแรงนะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ ปัญหาสุขภาพนะคะ ปัญหาเรื่องมรดก ปัญหาเรื่องภายในแวดวงหมู่พี่น้องก็ต้องระวังนะคะ เรื่องสุขภาพด้วย เรื่องมรดกด้วยนะคะ แบบนี้เสียนะคะ เงินทองหามาได้ต้องเอามารักษา รักษาเนื้อ รักษาตัวหมดเลยนะคะ นี่เรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะ สุข